สวัสดีวันหยุด วันเสาร์นะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆใน กลุ่มหอมแบ่งไฮโดรน้ำนิ่งของเรานะครับ วันนี้ผมก็มาเพาะหอมแบ่งนะครับ ตอนที่เอาเมล็ดลงก็ไม่ได้ถ่ายเนื่องจากว่า ไม่มีคนถ่ายให้นะครับ ก็จะมาถ่ายตอน อ่า เอาเมล็ดลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากถึงมือใหม่นะครับ อย่าเอาเมล็ดลงลึกเกินไปนะครับ เอาแค่ ให้แผ่นฟองน้ำหนีบนะครับ เอาลงแค่เสมอแผ่นฟองน้ำนะครับ แล้วก็ปิดไว้ในที่มืด นะครับ ปิดไว้ในที่มืดสองคืนนะครับ เช้าวันที่สามแล้วก็จะมาเปิดออกรับแสงแดดนะครับ นี่ครับก็อีกสองวันนะครับอีกสองคืนนะครับ เราก็จะมา ติดตามตอนต่อไปกันได้ครับผมว่าอัตราการงอกเขาจะงอกเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็ ไว้ปลูกที่โรงเรียนนะครับผม หนึ่งแผ่น ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกในกลุ่มของเราที่อุดหนุนเมล็ดพันธุ์หอมแบ่งตลอดจนถึง ปุ๋ยนะครับที่ใช้นะครับหอมแบ่งนี่เป็น ผักที่ปลูกง่ายกว่าผักอื่นทุกชนิดเลยนะครับเท่าที่ผมปลูกมาเนื่องจากว่า หอมเนี่ยเขาชอบ แดดนะครับ ชอบแดดถ้ายิ่งแดดลำต้นก็จะยิ่งอวบยิ่งสวยนะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆติดตามนะครับอีกสองวันเราจะมาดูกันว่าเขาจะงอกประมาณไหนนะครับขอบคุณครับ